สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกของคลิปนี้นะครับก็เปิดหัวกันมาในเรื่องของกระแสข่าวบทวิเคราะห์แนวสีสันกันหน่อยนะครับก็คือ The Daily Press เนี่ยสื่ออังกฤษเขาได้มีการคาดการณ์11 ตัวจริงของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับในมือของเซอร์จิม แรดคลิฟกลุ่ม Ineos แล้วก็แดนแอสเวิร์ธที่ว่ากันว่าเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนใหม่ของแมนยูนั่นเองนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการคาดการณ์นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า11ตัวจริงออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนถ้าเกิดเอริก เทนฮากยังอยู่ครับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครับซึ่งเป็นอังเดรโอนาน่าอยู่แล้วนะครับส่วนในรายของอัลทาเบียนเดียก็ยังคงเป็นตัวสำรองต่อไปล่าสุดก็มีรายงานจากสื่อของฝั่งตุรกีนะว่ามีทีมในลีกตุรกีเนี่ยสนใจดึงบาเยนเดียเนี่ยไปร่วมทีมหลังจากจบซีซั่นด้วยนักเตะเองก็พร้อมที่จะมีการพิจารณาการย้ายทีมเช่นเดียวกันเพราะว่ามาแล้วเนี่ยนะครับแทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับที่ผ่านมาได้รับโอกาสเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะในช่วงที่โอนาน่าไม่อยู่นะครับบอลถ้วยเล็กหรือโปรแกรมเตะอัดแน่นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดเอริก เทนฮากยังคุมทัพอยู่โอนาน่าก็จะเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงต่อไปแนวรับครับแบ็คขวายังคงเป็นเดียโกดาโลนะครับแล้วก็กองหลังตัวกลางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับในมุมมองของดารี่เพสโดยที่จะมีการใส่ชองแคตัวดีโบเข้ามาเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับแล้วก็จะมีในรายของจารอดเบดเวตเป็นเซนเตอร์คู่กับตัวดีโบในช่วงซีซั่นหน้านะครับและแบ็กซ้ายยังคงเป็นลุคชอนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมมีดังต่อไปนี้ครับดารี่เพสบอกว่าในรายของราฟาเอล วารานแล้วก็จอห์นนี่อีแวนเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทีมนะครับและถูกคาดว่าน่าจะมีการโดนปล่อยออกจากทีมทั้งคู่นะครับหรือว่าแยกทางกับสโมสรทั้งคู่หลังจากหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วก็เรียนเลิฟเนี่ยน่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปแต่ทั้งคู่น่าจะโดนลดบทบาทไปเป็นตัวสำรองหรือว่าตัวหมุนเวียนมากกว่านะครับซึ่งในรายของโตริโบแล้วก็จารอดเบดเวตมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอย่างหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับตำแหน่งแบ็กซ้ายถ้าเกิดลุคชอไม่มีอาการบาดเจ็บเชื่อได้ว่าเทนฮากเนี่ยก็ยังคงเชื่อมั่นแบ็กซ้ายรายนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงที่ทำได้ดีอยู่แล้วส่วนแบ็กขวาเนี่ยก็เป็นดานโลที่ดูเหมือนว่าทางเทนฮากชื่นชอบมากกว่าวอนบิซาก้าอนาคตยังไม่ชัดเจนมี เรื่องของกระแสข่าวการย้ายทีมในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็คาดการณ์กันออกมาว่าซัมเมอร์นี้อาจจะโดนปล่อยออกจากทีมอีกหนึ่งรายด้วยเหมือนกันนะครับแนวรับ 11 ตัวจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง 2 ตำแหน่งนะฮะเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแล้วก็เซนเตอร์ฝั่งขวานั่นเองส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวายังคงเหมือนเดิมนะครับใช้นักเตะที่มีอยู่กองกลางตัวกลางครับเดลี่เพจมองว่ากองกลางรายใหม่ที่จะเข้ามาก็คือโรเบนเนเวสนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือคอบบี้ไมนูและสุดท้ายเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรุกก็ต้องเป็นกัปตันทีมขาประจำอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับซึ่งเดลี่เพจใส่ในรายของโรเบนเนเวสเป็นนักเตะรายใหม่แล้วก็เป็นนักเตะที่น่าจะเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งทางโรเบนเนเวสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง Manchester United อย่างหนักนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมไปถึงนิวคาสเซิลด้วยนะครับทีเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับแมนยูถ้าเกิดใครได้รับชมคลิปจากคลิปเมื่อวานนี้ครับแดน อัชเวิร์ธนะครับทำงานที่นิวคาสเซิลแล้วก็ในช่วงตลาดที่เพิ่งจบไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่เขารับงานกับนิวคาสเซิลจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนิวคาสเซิลมีข่าวเชื่อมโยงกับรูเบนเนเวสคนที่น่าจะมีการแนะนำในการดึงหรือพยายามดึงเนเวสเข้ามาร่วมทีมเนี่ยแน่นอนว่าแดน อัชเวิร์ธก็ต้องมีส่วนร่วมแต่ในอนาคตนะครับแดน อัชเวิร์ธมารับงานที่แมนยูเชื่อได้ว่าแดน อัชเวิร์ธก็น่าจะมีการแนะนำรูเบนเนเวสให้กับแมนยูเช่นเดียวกันเหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยทำงานกับนิวคาสเซิลนั่นเองส่วนหนึ่งก็คือการดึงรูเบนเนเวสมาแทนที่คาเซเมโร่ครับที่อายุเริ่มมากนะครับแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนที่อายุเริ่มมากเช่นเดียวกันนะฮะส่วนอัลราบัตเนี่ยแน่นอนว่าก็ไม่น่าจะเซ็นแบบถาวรแน่นอนนะครับแล้วมีอีกหนึ่ง list รายชื่อนะที่อาจจะเบียดกับเนเวสก็คือเฟรงกี้เดยองที่ช่วงหลังมาเนี่ยแมนยูก็กลับมามีข่าวกับเดยองอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ซัมเมอร์คาดกันออกมาว่าก็น่าจะมีการเอาจริงเอาจังด้วยนะครับแนวรุกครับคาดการณ์กันออกมาว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือมีการใส่ไมเคิลโอเดเซ่เข้ามาเป็นตัวริมเส้นรายใหม่แล้วก็มีมาคาร์ฟอร์ดรวมไปถึงราสมุสฮอยรุนนั่นเองนะครับในเรื่องของ3แนวรุกเนี่ยจะว่าไปแล้วครับณปัจจุบันเนี่ยเทนฮากเลือกใช้กานาโชแรดฟอร์ดแล้วก็ฮอยรุนแต่ว่าเรื่องของความต่อเนื่องเรื่องของความดุดันเนี่ยมันต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมักจะมีข่าวกับโอลิเซ่หนักมากๆในช่วงหลายสัปดาห์หลายเดือนที่ผ่านมาและมีการคาดการณ์กันออกมาว่าโอลิเซ่เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายหรือดีลแรกในยุคของทางเซอร์จิมในตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่แมนยูจะดึงเงินเข้ามาเป็นแนวรุกรายใหม่และในรายของกานาโชอาจจะต้องไปนั่งเป็นตัวหมุนเวียนตัวสำรองไปนะครับส่วนในรายของมาร์ซิยาลก็ไม่น่าจะรอดนะครับอันโตนี่ที่ดูเหมือนว่าก็น่าจะอยู่กับทีมต่อไปแต่อันโตนี่เนี่ยฟอร์มแบบขึ้นๆลงๆครับคุณก็ต้องรับเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ณปัจจุบันของตัวเองให้ได้ครับถ้าเกิดยังงัดฟอร์มเก่งมาไม่ได้ก็ต้องเป็นตัวสำรองต่อไปหรือถ้าเกิดไม่ยอมก็ต้องมีการย้ายแบบถาวรกันไปย้ายแบบยืมตัวกันไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับ11ตัวจริงในยุคของอินออสเข้ามา แดนแอสเวิร์ดเข้ามานะครับจะมีหน้าตาประมาณนี้ตามมุมมองของ Daily Press นะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้มีนักเตะรายเก่าปนกับนักเตะรายใหม่บางส่วนอาจจะไม่ได้แบบล้างบางนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรประมาณนั้นครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของสโมสรแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับประธานเป้นะฮะซึ่งในช่วงเนี้ยคลีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเตรียมจะมีการเจรจาเรื่องของการย้ายทีมล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะครับที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับบิ๊กทีมในยุโรปนะครับโดยเฉพาะฝั่งของลีกสเปนอย่างเรอัล มาดริดที่เป็นตัวเต็งมีอาร์เซนอล Liverpool นะครับแล้วก็อาจจะมีข่าวกับแมนยูประปรายนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับตามรูปภาพเลยระหว่างการกลับออกจากสนามของเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยนะฮะก็คือเซอร์เดฟเนี่ยเขาก็นั่งรถไปแหละแล้วก็มีแฟนบอลวัยเด็กเนี่ยนะฮะรุ่นจิ๋วนะครับเขาก็ได้มีการแบบว่าเข้าไปทักทายขอถ่ายรูปไปทักทายกับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดซึ่งแน่นอนผู้ปกครองของเด็กคนนั้นแล้วก็เด็กคนนั้นเนี่ยเขาก็รู้จักอยู่แล้วว่าเนี่ยคือทีมงานชุดใหม่ของแมนยูนะก็เลยมีการยิงคำถามไปนะครับว่าแมนยูมีโอกาสเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้หรือเปล่าซึ่งทางเซอร์เดฟเบลฟอร์ดก็มีการตอบไปแบบสั้นๆนะครับว่าผมไม่คิดอย่างนั้นนะเราอาจจะกำลังไปเรอัล มาดริดอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยก็มีการตอบไปนะครับแบบชัดเจนนะมันก็เป็นการจบประเด็นเกี่ยวกับกระแสข่าวเชื่อมโยงระหว่างเอ็มบัปเป้กับทาง Manchester United เราด้วยนะครับจริงๆมันก็โอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นยากอยู่แล้วนะครับคือแมนยูก็มีเรื่องของกฎการเงินตามที่อยู่อีกส่วนหนึ่งนะฮะการไปซื้อเอ็มบัปเป้ที่มีออปชั่นมีเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยมหาศาลเนี่ยเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากนะครับเบื้องต้นตอนนี้ผมมองว่าส่วนตัวของผมนะก่อนที่จะไปซื้อนักเตะตัวท็อปเนี่ยขอให้มีการวางโครงสร้างวางโปรเจกต์ใหม่ก่อนดีกว่าวางอะไรใหม่ๆก่อนนะครับปูพื้นใหม่ก่อนเรื่องของการเซ็นแบบตัวท็อปเข้ามาเนี่ยค่อยว่ากันหลังจากนี้นะฮะเมื่อเรื่องของเบื้องหลังเนี่ยมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประเด็นบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตนะครับสื่อของอังกฤษนี่แหละเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีช่วงเวลาที่ดีนะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดที่เราเนี่ยอยากจะอยู่ในบริเวณนั้นนะครับก็คืออันดับบนๆของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะ top 4อะไรประมาณนั้นหรืออยู่ในทีมกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับที่แบบมีการวางแผนกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วก็ตอนนี้เราเนี่ยก็ต้องเล่นเพื่อทำแต้มให้ได้แบบเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าในช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ดีเป็นอย่างมากสำหรับเรานะครับโดยที่เราเนี่ยมีเกมสำคัญรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นะแล้วก็ในสัปดาห์หน้าก็มีเหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เราเนี่ยต้องโฟกัสเป็นอย่างมากนะครับจะว่าไปแล้วครับในช่วง เริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าหมายอยู่ในตำแหน่งแบบว่าท้าชิง top four นะเราเนี่ยมีการแบบท้าทายหรือต้องการความท้าทายแล้วกันต้องการมากกว่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกกันไปก็คือเราต้องยอมรับความจริงครับเราต้องรู้ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องยากแล้วนะแล้วก็เราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่การที่จะแบบหวังไปถึงขั้นที่คว้าแชมป์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากแหละความคิดเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปแนวทางเป้าหมายก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้เราต้องโฟกัสในเรื่องของการกลับไปเล่นใน UCL นะฮะนั่นคือสิ่งที่สโมสรต้องการนะครับต้องคว้าโควต้าให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องกลับไปเล่นนะแต่ว่าต้องคว้าโควต้าให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่แม็กไวร์ให้สัมภาษณ์มานะคือชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดแม็กไวร์พูดแบบนี้จริงๆแล้วเราก็คาดหวังมากกว่านั้นนะมากกว่าในเรื่องของการแบบอยู่ในตำแหน่งพื้นที่ top four นะครับก็คือการคว้าแชมป์อะแต่ว่ามันไม่ใช่ละเราก็ต้องมองดูตัวเองต้องแบบยอมรับความจริงให้ได้ในตอนนี้แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนเป้าหมายเล็กน้อยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องของราฟาเอล วารานที่มีการให้สัมภาษณ์ถึงกองหลังดาวรุ่งของทีมอย่างวิลลี่คามวาร่านะครับซึ่งวารานบอกว่าคามวาร่าเนี่ยกำลังแสดงเรื่องของคุณภาพที่มีในตัวออกมานะครับผมคิดว่าเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะแล้วก็จะพัฒนาได้อีกไกลเลยนะครับเขายังเด็กอยู่แต่ดาวรุ่งอันนี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเจ้าตัวออกมาให้เราได้เห็นแล้วและเราเชื่อใจเชื่อมั่นในตัวของเด็กคนนี้ว่าเขาเนี่ยจะมีอนาคตที่ดีต่อทีมแน่นอนนะครับส่วนปัญหาของดอนนี่ฟาเดเบกแล้วก็จาดอนซานโชที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะครับคือดอนนี่ฟาเดเบกเนี่ยย้อนกลับไปในเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยพบกับโบคุมนะครับดอนนี่โดนส่งลงสนามไปในนาทีที่21นะครับแล้วก็โดนเปลี่ยนในนาทีที่84นะครับซึ่งแฟนบอลก็สงสัยว่าเล่นก็ไม่จบเกมนะฮะพูดกันแบบตามตรงนะฮะแฟนบอลก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้จัดการทีมของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะฮะหรือว่าผลงานของทางดอนนี่ฟาเดเบกนะแต่ว่าเป็นเรื่องของความฟิตนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยพลังงานค่อนข้างน้อยนะครับคือเล่นแบบเต็มเกมไม่ได้อะไรประมาณนั้นครับเนื่องจากผลข้างเคียงจากการที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสจากสโมสรเดิมนะฮะทำให้พอมาลงเล่นเกมจริงๆพอมันมีโอกาสกับทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเจ้าตัวก็เหมือนกับจังหวะการเล่นแล้วก็เรื่องของความฟิตกำลังในการเล่นเนี่ยมันก็ยังแบบไม่เข้าที่เข้าทางอีกหนึ่งรายครับที่ก็มีปัญหาคล้ายๆกันครับก็คือจาดอนซานโชนะครับรายเนี้ยถึงขั้นที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อเลยนะฮะเหตุผลหลักก็คือเจ้าตัวเนี่ยก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ได้แบบได้รับโอกาสในการลงเล่นเกมจริงๆเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นการฝึกซ้อมเดี่ยวด้วยนะครับทำให้เรื่องของจังหวะการเล่นความฟิตต่างๆแล้วก็ร่างกายเนี่ยมันแบบไม่สมบูรณ์แบบไม่ฟิตแบบ 100% แล้วก็พลังงานเนี่ยเหลือค่อนข้างน้อยนะครับในการเล่นนะเล่นแบบไม่จบเกมบ้างนะครับบางช่วงก็ดูจะล้าๆในระหว่างเกมมีให้เห็นเหมือนกันแล้วก็จะมีเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนความฟิตรบกวนอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือ2สิ่งที่ทั้งคู่ต้องปรับปรุงด้วยนะฮะและอย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดทั้งคู่ยังไม่ สามารถปรับเรื่องนี้กลับมาเข้าที่เข้าทางได้เรื่องของร่างกายหรือว่าความฟิตเนี่ยการอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆคือเรื่องของเม็ดเงินก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องของการทำงานบนสนามเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ